สวัสดีครับ ผมเซลล์ต้องนะครับอีซูซุนครหลวงสาขานวนครนะครับ วันนี้ก็มาส่งมอบรถลูกค้านะครับ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ณที่เนี้ยคือลูกค้าเนี่ยไปรับรถที่โชว์รูม แล้วลูกค้าบอกว่ายังขับไม่ค่อยคล่อง อยากให้เซลล์มาส่งถึงบ้านได้ไหมได้นะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมไปสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อย ผมบอกเลยว่าโปรรถวันเนี้ยแค่ หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สามารถออกรถรุ่นนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อ พ่อครับวันนี้ได้รับรถเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมขอขอใกล้ๆหน่อยเผื่อเผื่อเสียงไม่ได้ยิน เป็นไงครับรถถูกใจไหมครับคุณพ่อ
ถูกใจครับ
ถูกใจเนาะสัญญาผ่านง่ายไหมครับ
ผัดง่ายครับ
ผ่านง่าย บอกแฟนเพจผมนิดนึงว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับคันนี้
ใช้เงินหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเอาได้จริง
ออกได้ยินครับ
นะครับ แล้วเซลล์บริการเป็นไงครับคุณพ่อ
ดีมากเลยครับ
ดีมากเนาะขับไปรับที่โชว์รูมบอกขับไม่ค่อยได้
ครับ
ก็ขับมาส่งให้ถึงนี่
ครับ ถูกครับ
เนาะ ถูกใจไหมครับขอกดไลค์หน่อยพ่อ
ถูกใจครับ ครับโอเคเลยครับอย่างงี้
โอเค อ่า โอเคครับคุณพ่อครับ ขอบคุณครับ